100 ปี บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเขาเรียกว่าเป็นคนมียศในสมัยก่อน หรือที่เขาเรียกว่าท่านขุนแต่ก่อนเนี่ยเคยมีคนอยู่ แล้วก็ทุกๆยุคทุกสมัยที่เขาอยู่กันเนี่ยทุกคนนะครับต้องบอกว่าเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ทุกคนนะ นี่คือที่ที่ผมได้รับข้อมูลมา สมัยก่อนพอบ้านหลังนี้ร้างลงเนี่ย ก็มีคนจะมาเอามะพร้าว ปรากฏว่าพอกำลังจะเอามะพร้าวออกไปจากพื้นที่ กลับมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งตัวดำๆนะครับมายืนให้เห็นหน้าบ้านเลยพี่ป๋อง เหมือนกับว่าห้ามเอาของทุกอย่างออกไปจากบ้านหลังนี้ฮะ ที่นี่เขาหวงของมาแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ตกดึกไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับ ผมมาคุยตั้งแต่ตอนเย็นแล้วมีป้าคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกป้ายังไม่อยากเล่าเลยป้ากลัว ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาในเขตนี้ครับพี่ป๋องฮะ ครับผม น้องตั้น ตอนเย็นมาดูเป็นไง
สวัสดีครับพี่ป๋อง คือจะบอกว่าตัวบ้านโทรมโทรมมากครับพี่ แต่ว่าพอขึ้นไปด้านบน สิ่งของข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างอยู่เกือบครบพี่ บอกได้ว่าคือถ้าเกิดจะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ได้พี่ แต่ใครจะมาอยู่ผมคนหนึ่งไม่อยู่พี่
น่ากลัวครับถือว่าเป็นที่น่ากลัว ที่สุดเลยนะผมว่าถ้าเกิดว่าไปปีนี้จะเอาจัดอันดับเนี่ยน่ากลัวครับบรรยากาศตรงนี้ ที่
บ้านหลังนี้อยู่ติดกับบ้านหลังอื่นไหมครับ
อยู่ใกล้ๆกันครับพี่ครับได้ยินเสียงหมาเห่าไหมครับพี่ ได้ยินเสียงหมาเห่าไหมครับพี่ป๋อง
ได้ยินครับ
ครับผมเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ได้เห่านะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เป็นหอนนะครับ ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ ทดลองใช้เครื่องมือจับวิญญาณนะครับจับแค่ บริเวณทางขึ้นปรากฏว่าสัญญาณที่มือผมตอนนี้เนี่ยมันกระดิกขึ้นมานิดเดียวนะครับนี่แค่บริเวณ ด้านหน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าข้างบนเนี่ย จะมีความเคลื่อนไหวหรือว่าเจ้าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะจับพลังงานอะไรบางอย่างได้หรือเปล่าแต่ตรงนี้เนี่ยเชื่อได้ว่ามีอยู่นิดหนึ่งครับ คือเหมือนกับ จะมาเป็นระยะระยะมันจะมาฟืดหนึ่งแล้วก็หายไปตอนนี้หายไปแล้วครับ แกว่งไงก็ไม่เจอฮะ แล้วก็เข็มอยู่เลข0พอดีเป๊ะเลยครับ นี่ฮะ มาเป็นระยะระยะนี้อย่างที่บอกวันนี้แค่หน้าบ้านนะครับ กลัว เจิมประตูทุกบานน่ะผมรู้จริงพี่หมอมันเจ็บมันยังเลย พี่หมอ โอ้ ผมกำลังจะพูดถึงเตียง